เมื่อกี้ออกไปอยู่ที่กิ่งนู้นนะตัวหนึ่ง มีตัวหนึ่งแข็งแรงมาก ไปอยู่ที่กิ่งนู้น ไม่รู้ไปได้ยังไง เนาะ ตัวนี้หรือเปล่า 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 ฮะ ไปได้ไง หนูจะไปกันแล้วใช่ไหม แข็งแรงแล้วอ่ะ เมื่อสักครู่เนี่ยที่จับเข้ามา ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ ไปอยู่นู้น กิ่งนู้นนะคะ ไปอยู่กิ่งนู้น เตรียมไปแล้วสิเนี่ย แต่พอไปจับ เดินไปจับกลับมา เขาก็ไม่บินหนีนะ เขาก็อยู่เฉยๆ กลับมาก่อน แข็งแรงอีกนิดก็ได้ลูก อยู่ไม่มีใครทำอะไรหรอก รู้ไหม แข็งแรงอีกนิดแล้วหนูค่อยไป นะคะ พอได้ยินเสียงเรียกเขาก็ แล้วหนูมานะลูกนะ หนูไปแล้วหนูมานะคะ ไปแล้วมาอีกนะ เห็นไหม เดี๋ยวย่าคอยหนูนะ เห็นไหม รู้ไหม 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 เติบโต ไปหากินเองให้เป็น แล้วดูแลตัวเองให้ดีนะ ดูตัวเองให้ดีนะลูกนะ ดูตัวเองให้รอดนะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ นะ ย่าออกมาจากรัง อ่ะ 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 มา เล่นกันสักพักก่อน ยุงเยอะเลยอ่ะ มียุงอยู่ เรามาเล่นกัน เรามาเล่นกันดีกว่า อยู่ในกระจาดกันดีกว่า <laughs> เรามาเล่นกันเนาะ จุกกุกกุกกู เล่นกันก่อนที่หนูจะไป หนูไปแล้วหนูมานะลูก แต่หนูต้องระวัง ที่นี่มีพี่ผ่านศึก กับพี่ป๊อปปี้ เขาพร้อมจะงาบหนูได้ทุกเมื่อ หนูต้องระวัง รู้ไหม อย่าวางใจใคร รู้ไหม นี่ใครจิกหัวเนี่ย แม่จิกหัวไง โอ้โห เป็นเบลอเลยเนี่ย รูเบลอเลยดูสิเนี่ย ดูสิ โอ้ย โดนจิกหัวเหรอลูกเหรอ หืม โดนจิกหัว นี่นกอยู่ในกระจาดค่ะ นกอยู่ในกระจาดนะคะ จุกกุกกุกจุกกุกกุย จุกกุกกุกจุกกุกกุย นกอยู่ในกระจาดนะคะ นกในกระจาดน้อยๆ เขาเรียกกระจาดหรือกระตะกร้าเนี่ยตรงเนี้ย กระจาดแล้วกัน เนาะ นกอยู่ในกระจาดค่ะ กระจาดรูปผลไม้ค่ะเนี่ย <laughs> ยอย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 อะยิงยอยยิงยอยยิงยอยอะยิงยอยยิงยอยยิงยอยโอ้โห ฮะ โดนจิกหัวแล้วจิกกันเองหรือเปล่าเนี่ยลูกมันบลูโบขนาดเนี้ย จิกกันเองหรือเปล่า รูโบเลยเนี่ย ตัวนี้มีอาจจะมีเนาะเอาขนลงขายเนาะ ให้มีชีวิตที่ดีนะลูกนะ อาจู มีชีวิตที่ดีนะคะจุ๊บหน่อยดิ โอ้ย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  บินได้จริงๆค่ะ โอ้ย โอ้ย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  โอเคปีกหนูเริ่มแข็งแรงแล้วเนี่ยอันนั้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 นเต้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 น เต้นเล่นเต้นเล่นเต้นเล่นอย่าวางใจใครนะลูก ฮะ อย่าวางใจคนอื่นไม่เอาไม่ใช่ว่าได้กลิ่นมนุษย์แล้วแกก็วางใจเข้าไปหมดไม่ได้นะ อุ้ยอุ้ยไปแล้วค่ะ อาเดขึ้นไปละ บินได้แล้วหนูบินได้แล้วอันนี้ได้บินได้ป่ะลูก ฮะพี่ก็ไปละหนูไปหนูบินได้ไหมอ่ะไป อ่ะไปบิน บินลูก บินเร็วเร็ว อ่ะบินเร็วบินเร็วลูก บินแล้วหนูก็ไปไปได้แล้วก็ไปลูกเร็ว บินได้แล้วอ่ะ หนูก็บินได้แต่หนูจะตกว่ะ อีกที เอา ไป ไปแล้วหนูก็โผล่บินไป ไป <laughs> ไปได้ไหมไป เอ้ยไปแง่ๆเลยลูก ไปได้ หนูจะอ่อนแอกว่าพี่นิดนึงใช่ไหมคนนั้นเป็นตัวนั้นเป็นพี่ป่ะ อ่ะเกาะหลังไปก่อน เกาะหลังหนูไว้ก่อน หลัง หลังเนาะ นั่นน่ะตัวนั้นไปนู่นแล้ว มานี่ลูกเร็ว มานี่ <laughs> ท่าทางจะไม่ ท่าทางจะไปแล้วเนาะ มา <laughs> แม่บินบิน ขาไม่ค่อยถึงนะคะ มาถึงไหมเนี่ย จับได้อยู่แต่แบบ มา เก่งนะเนี่ย เก่งมากลูก ไปแง่ๆเลยค่ะ ดูแล้ว อ่ะ อยู่กับน้อง อยู่กับน้องก่อนค่ะ ไปแง่ๆเลยวันนี้ท่าทาง แต่น้องยังไม่ค่อยแข็งแรงเลย มีชีวิตที่ดีนะ มีชีวิตใหม่ต่อไปลูก เติบโต เดี๋ยวคุณแม่คงไม่มาแล้วมั้งเนี่ยท่าทาง เดี๋ยวย่ามาดูใหม่นะ ต้องระวัง ต้องระวังหมาสองตัวด้วย นะ มาส่ง ถ่ายไว้ก่อน กลัวหนูไปแล้วไม่ได้ถ่าย ฮะ นี่ ไอตัวนี้ก็ปีน เริ่มปีนเลย เริ่มบินแล้ว นั่น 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 พัฒนาการสุดยอด เกาะมือ เกาะมือกัน เกาะมือกัน อ่ะ โดด เขาเรียกรังมันปี่พอดีเนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ตุ๊ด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  ดู จูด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 จะรู้จูดจูด จะไปแล้วเนาะ หนูจะไปกันแล้ว ไปกันแล้ว หนูจะไปกันแล้ว ตะลิดติดติด ตะลิดติดติด บินให้แข็งแรงนะคะ บินให้แข็งแรงนะลูกนะ ออกจากรัง ออกจากรัง ไปหากิน ถึงวัย โตเต็มวัยแล้ว โตเต็มวัยแล้วเนาะ หนูโตเต็มวัยแล้วค่ะ หนูโตเต็มวัยแล้วค่ะ หนูบายบาย บายบาย อ่ะ บายบาย บายบายกัน บายบาย บินดีๆนะลูก ตาโตจ้ะ ตาโตจ้ะ น่าจะไปวันนี้ละ มาอีกทีคงไม่เจอละ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปนกคลิปสุดท้ายแล้วเนาะ เดี๋ยวมาดูลูก เดี๋ยวมาดูใหม่ ตามสบายนะ แต่ต้องระวัง กลัวหมามาดู มาจัดการเหมือนกัน บ๊ายบาย มีชีวิตที่ดีค่ะ